ผังที่4ก็ชื่อว่าที่ตั้งวิญญาณ4บวก เชื่อมไปสู่อีกหนึ่งพระสูตร พระสูตรนี้กำลังตรัสเรื่องของภพ3กำลังตรัสเรื่องของภพ3กามภพ รูปภพ อรูปภพ โดยพระองค์จะ ตรัส ตอบคำถามของพระอานนท์ว่าพระอานนท์ถามว่าคำว่าภพภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระเจ้าข้า พระศาสดาบอกว่าอานนท์ กัมมังเขตัง วิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห กรรมเปรียบเหมือนผืนนา กัมมังเขตัง วิญญาณังพีชัง วิญญาณคือพืช พระสูตรนี้ไม่ลงรายละเอียดของพืชพืชรวมกลางๆเลยพีชัง ตัณหาสิเนโห สิเนโหสิเนหาเปรียบเหมือนยางความอาลัย ตัณหาคือยางในพืช และพระองค์ก็ตรัสต่อว่า อวิชชานิวรณานัง แปลว่าอวิชชานิวรณานังคือเครื่องกั้น สัตตนังคือผู้ยึดติด ตัณหาความอยากสัญโยชนานังเป็นเครื่องผูก อวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดตัณหาเป็นเครื่องผูก แล้วก็ไล่ทีละภพไล่กามภพก่อน พระองค์ก็บอกว่า ธาตุอันซาม วิญญาณปฏิทิตังวิญญาณังปฏิทิตังวิญญาณไปตั้งอยู่ เอวังอายติงอายติงแปลว่าต่อไป ต่อไป ปุณะแปลว่าซ้ำภวาภวะก็คือภพพิคือภัยที่น่ากลัวนิพตินิพตะแปลว่าสำเร็จ แล้วโหติแปลว่าได้มีได้เป็น ภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวเนี่ยได้เกิดขึ้นอีกครั้ง สำเร็จแล้วได้เป็นแล้วเรียบร้อยแล้ว ให้จำ keyword ตรงนี้ปุณพวาพินิพติ keyword ตรงนี้จะไป ซ้ำอยู่ในพระสูตรอื่นต่อไปอีก เห็นไหมว่า พระสูตรนี้ก็มีคำว่าทิติทีตังอีกเหมือนกัน ใช่ไหม มีการตั้งอยู่อีก ในแสงก็ ทีตังอีกเหมือนกัน ในพระสูตรแสงกับฉากจะเห็นว่าผู้เจ้าสลับนะ ผู้เจ้าจะใช้ปฏิทิตังวิญญาณัง วิญญาณอยู่ข้างหลังอันนี้จะเป็นวิญญาณังปฏิทิตัง ดังนั้นภพ จะมีได้ ด้วยองค์ประกอบคือ มีผืนนา มีเมล็ดพืช แล้วก็ มียางในพืช นะความสด มียาง กามภพเกิด กามภพเกิดขึ้น พอถึงรูปภพ พระองค์ก็ตรัสเหมือนกัน พระองค์เริ่มตรัสใหม่เลย กัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโหนะ อวิชานิวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง แล้วก็เปลี่ยนผืนนาเป็นมัชฌิมายะธาตุยา วิญญาณังปฏิติตัง นะ เอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติ มัชฌิมายะธาตุยา วิญญาณังปฏิติตัง นะปุณพวาพินิพติ อรูปภพตรัสเหมือนกัน กัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห อวิชานิวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง เปลี่ยนตัวธาตุ ปณีตายะธาตุยา วิญญาณังปฏิติตัง นะปุณพวาพินิพติ ภพใหม่เกิด พระสูตรนี้จะมีแบบฟอร์มคำพูด เป็นลักษณะนี้ ทั้งพระสูตร จะมีแบบฟอร์มคำพูดที่เป็นก้อนหลักๆสองก้อน ในก้อนหลักๆเนี่ยสองก้อนเนี่ย จะมีสามก้อนย่อย ในนี้ แล้วก็ตัดอีกสามก้อนย่อยตรงนี้ ก้อนหลักที่หนึ่งเนี่ยนะอันนี้ก้อนหลักที่สอง ในก้อนหลักที่หนึ่งเนี่ย ก็จะตรัสว่า อันเนี้ยเป็น กามภพ กามภพ อันนี้รูปภพ นี้อรูป ก็ตรัสคือกัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโหอวิชานิวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง อินยธาตุยา วิญญาณังปฏิทิตังนะเอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติ พอมาก้อนที่สองก็จะเปลี่ยนเป็นมัชฌิมายธาตุยา ก้อนที่สามเปลี่ยนเป็นปณีตายธาตุยา อันนี้ยังใช้ วิญญาณังปฏิทิตังอยู่วิญญาณังปฏิทิตังวิญญาณังปฏิทิตัง พระอานนท์ถามอีกทีหนึ่ง ผู้เจ้าก็ตรัสเหมือนเดิม กัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง นะ ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามาภโว ก็เกิดขึ้น แต่ตรงนี้ ไม่ใช้คำว่าวิญญาณังปฏิทิตังแต่ใช้คำว่า เจตนาปฏิทิตา ใช้คำว่า เจตนาปฏิทิตากับ ปัฏฐนาปฏิทิตาแทนคำว่า เอาทั้งหมดนี้ เข้าไปแทน วิญญาณังปฏิทิตัง ดึงคำนี้ออก ใส่ คำนี้ลงไป เวลาอ่านพระสูตรให้สังเกตว่า ระเบียบถ้อยคำของตถาคตสุคตวินโยเนี่ยพระองค์ดึงคำไหนหายไป ไม่พูดคำอะไรแล้วพูดคำอะไรมาแทน นั่นก็คือ การที่วิญญาณไปตั้ง ก็เท่ากับเจตนาไปตั้งหรือปรารถนาไปตั้ง ปรารถนาแปลว่าปรารถนา ปรารถนาเนี่ยตัวนี้แปลว่าปรารถนา จากนั้นพระองค์ก็ตรัสเหมือนเดิม ผมก็ตัดต่อเป็นเรื่องของรูปภพ โดยเริ่มจาก กัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง มัชฌิมายะธาตุยา วิญญาณังปฏิทิตัง เอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติ อันนี้ก็เป็นเหตุให้ รูปภพเกิด รูปภพเกิด ส่วนอรูปภพก็ เหมือนเดิมตรัสเหมือนกันแต่เปลี่ยนเป็นอรูปภพและเปลี่ยนเป็นปณีตายะธาตุยาตรงนี้ แล้ววิญญาณังปฏิทิตังก็ดึงออกใส่เจตนาปฏิทิตาปัตนาปฏิตา ดังนั้นก้อนที่หนึ่งนี้ นะ อันนี้จะใช้ วิญญาณังปฏิทิตังก้อนนี้ ก้อนนี้จะใช้ เจตนาปฏิทิตา พอเราจำ ระเบียบถ้อยคำของพระศาสดาได้ทั้งก้อนปุ๊บเนี่ยเราจะเห็น แบบฟอร์มคำพูดของพระเจ้าเราจะรู้ว่าท่านดึงอะไรออกหยิบอะไรใส่ในส่วนไหนตรงไหนบ้าง นี่เป็นเหตุว่าทำไมพระเจ้าต้องพูดซ้ำ เราจะเริ่มเห็นแล้วว่า ทำไมพระเจ้าพูดซ้ำเราจะเริ่มไม่รำคาญละ ว่ามันเป็นระบบแห่งถ้อยคำของพระองค์ และเป็นการยืนยันถึง ความถูกต้องและการที่จะปรับเปลี่ยนอะไรนั้นก็ปรับนิดนึงปรับนิดนึงเพื่อให้เรารู้ว่าอ๋อนี่มันเรื่องเดียวกันนะแต่เปลี่ยนตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึงแค่นั้นเองนะ อันนี้เป็นรายละเอียดของ พระสูตร ที่ตรัสเกี่ยวกับเรื่องของภพ3นะ เกี่ยวกับเรื่องของภพ3